ภาพเหมาเจ๋อตุงชวนให้นึกถึงช่วงเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญของประเทศจีน เมื่อกลายเป็นคอมมิวนิสต์สมใจผู้นำและใช้ระบอบนี้มาจนถึงปัจจุบัน หากเนื้อหาทางการเมืองในภาพพิมพ์ pop art ชุดนี้ ถูกลดทอนความเข้มข้นด้วยสีสันสดใสเหมือนลูกกวาด ภายใต้ชื่อ With a Little Sugar Added to Story สื่อถึงกาลเวลาที่ผ่านเลยทำให้เรื่องราวในอดีตถูกแต่งแต้มสีสันจนความจริงบิดเบือน ส่วนหนึ่งของผลงานในนิทรรศการ Time การแสดงเดี่ยวครั้งแรกในประเทศไทยของต้าหยู ศิลปินชาวจีนที่หยิบยกเรื่องเวลามาตีความเป็นงานศิลปะหลายรูปแบบ
那我本身我自己知道泰国的食物，那其实我来了不是这样子的，我觉得这里的生活是各
ตาหยูศิลปินแดนมังกรยอมรับว่าผลงานหลายชิ้นเข้าใจยากแต่นั่นทำให้เราเห็นความสำคัญของการสื่อสาร
多姿多彩的，不仅仅是一个旅游的国家，每个人都很礼貌，都很干净，知道。
ไม่ว่าระหว่างผู้ชมกับผลงานหรือผู้ชมกับศิลปินก็ตาม ซึ่งแน่นอนว่าต้องใช้เวลาทำความเข้าใจ แต่ในชีวิตประจำวันคนเรามักอ้างว่าไม่มีเวลา แม้ไม่มีพื้นฐานการเรียนศิลปะ แต่นั่นทำให้ผลงานของต้าหยูนั้นอิสระไร้กรอบความคิด 11 ปีที่เป็นศิลปิน ต้าหยูขึ้นชื่อด้านงานเซรามิก แต่จินตนาการที่ไม่สิ้นสุดทำให้ขยายต่อเป็นศิลปะอีกหลายประเภท ทั้งจิตรกรรม ประติมากรรมและภาพถ่าย อีกชิ้นงานที่ได้จากการใช้เวลา 3 เดือนในไทยหาแรงบันดาลใจ คือภาพถ่ายวสันต์สิทธิเขตศิลปินไทยในแบบจำเป็น ถูกรัดใบหน้าไว้แน่นด้วยแผ่นพลาสติกใส สื่อถึงคนที่มักเก็บงำความคิดดีๆไว้ให้สดใหม่ เหมือนการห่อผักผลไม้ด้วยพลาสติก แต่ผลลัพธ์ที่ได้คือความอึดอัดโดยได้แนวคิดนำแผ่นพลาสติกมาเป็นสัญลักษณ์ หลังต้าอยู่พบว่าคนไทยนิยมใช้ถุงพลาสติกกันมาก
ก็ผมคิดว่างานที่เขาเด่นก็คือเรื่องประติมากรรมพอเขาขึ้นโครงจากดินขึ้นมาก็ขึ้นมาใหญ่มากเลยอะ ขึ้นแบบ ง่ายๆเลยอะซึ่งเราก็ผมก็เคยทำงานเซรามิกแล้วก็มีเพื่อนที่ทำเซรามิกไปเซตที่เตาที่บ้านก็รู้ว่า เขามีลักษณะพิเศษว่าเพราะเขาไม่ได้เรียนศิลปะด้วยแต่ว่าเขาได้ฝึกฝนใช้ พลังกับกำลังภายในเขาเนี่ยได้สร้างผลงานขึ้นมาเลยนะ สร้างผลงานขึ้นมาจากประสบการณ์แล้วก็มีโครงสร้างที่แปลกประหลาดไปจาก academy ทั้งหลายผมว่าตรงนี้เป็นสิ่งน่าสนใจ
ค่ะไม่ว่าจะเป็นรั้วนะคะ หน้าต่างหรือว่าประตูค่ะที่มาบดบังอยู่ด้านหน้าในทุกๆ ภาพเนี่ยก็ทำให้คนดูอย่างเราสับสนเหมือนกันนะคะ ว่าที่จริงแล้วเนี่ยเราอยู่ข้างใน หรือว่าอยู่ข้างนอกกันแน่ค่ะ ซึ่งแค่นี้นี่ก็ต้องใช้เวลาคิดแล้วใช่ไหมคะ ก็ไปสอดคล้องกับจุดประสงค์ของชื่อนิทรรศการที่ว่า Time ค่ะ ศิลปินเนี่ยต้องการให้เราใช้เวลาในการสื่อสารกันมากขึ้นค่ะ
ผลงานศิลปะกว่า 30 ชิ้นที่สร้างสรรค์จากห้วงเวลาแห่งความรู้สึก ในนิทรรศการ Time จัดแสดงที่ Artery Postmodern Gallery ถนนสีลมถึงวันที่ 18 พฤ